หลักการทำงานของเครื่องยนต์ Engine Operation ของรถ forklift เนี่ยตัวดีเซลเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับผมก็เครื่องดีเซลนั้นจะเป็นระบบเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือที่เขาเรียกกันว่า ไอ ซี อี เนาะ Internal Combustion Engine นะครับผมหลักการทำงานทั่วไปของเครื่องยนต์สันดาปเลยก็คือ สี่ จังหวะที่เรารู้ๆกันอยู่แล้ว แต่แค่ว่าจะมาไขข้อข้องใจของรถ forklift เนี่ยมันเหมือนกับรถยนต์ไหมมันเหมือนกันครับในเรื่องดีเซลแต่ของ forklift นะมันจะมีแบ่งเป็น สอง รุ่นเหมือนกัน ก็คือรุ่นที่เป็นหัวฉีดแบบธรรมดา ก็จะเป็นรุ่นแบบ older หน่อย แต่มันก็จะทนกว่าเวลาเปลี่ยนอะไหล่มันก็จะถูกกว่าเนาะส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเทียบเข้าขึ้นไปกับพวกเหมือนรถยนต์ละก็จะเป็นรุ่น common rail เวลามีหัวฉีดมันจะเป็นหัวฉีด Bosch เวลาฉีดมันก็จะประหยัดน้ำมันมันจะเป็นฝอยฟู่ๆเลยนะครับใช้ระบบไฟฟ้าในการควบคุมคราวนี้เรามาลองดูกันที่ว่าไอ้สี่จังหวะเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง จังหวะดูด in tank stroke นะครับผมลูกสูบเลื่อนลงเพื่อดูดส่วนผสมของอากาศและเชื้อเพลิงเข้าสู่กระบอกสูบต่อมาพอดูดเสร็จก็ต้องอัดนะครับ compression stroke ก็คือลูกสูบมันก็จะเลื่อนขึ้นไปเพื่ออัดอากาศและเชื้อเพลิงให้มีความดันสูง พอมันอัดกันไปจนได้แรงดันแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่จุดระเบิดลงมานะครับผมแรงอัดก็ทำให้เชื้อเพลิงระเบิดนะครับผมส่งผลให้ลูกสูบมันเคลื่อนลงมา และจังหวะที่ สี่ ก็คือเป็นจังหวะที่ exhaust stroke นะครับผมจังหวะคายไอเสีย ลูกสูบเคลื่อนขึ้นเพื่อดันไอเสียออกจากกระบอกสูบ หลักการก็จะคล้ายๆกันครับและอย่างที่แจ้งไปของทาง Hurley เองเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง หัวฉีดเช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าถ้าอยากใช้ทนๆก็จะใช้แบบรุ่นธรรมดาราคาก็จะประหยัดกว่า แต่ก็จะไม่ได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันเท่าที่ควรนะครับผมอ่ะแต่ลักษณะเฉพาะในเครื่องยนต์ของ forklift เนี่ยเครื่องยนต์ของ forklift จะถูกออกแบบมาให้เป็นแรงบิดสูงที่รอบต่ำเพื่อรองรับการยกของหนัก เครื่องยนต์มักจะทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานในรอบเครื่องยนต์ที่คงที่นะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวรถยนต์ซะทีเดียวเวลาไปคว้านลูกสูบหรืออะไรเนี่ยถ้าเอาเครื่องยนต์ของ forklift ไปให้กับคนที่ทำของรถยนต์เนี่ยมันก็จะเข้าใจผิดพลาดกันได้เช่นเดียวกันครับผม